ลึกอีก ลึกอีกเยอะๆเลย เป็นไง หายละ วัดที่เออ งัดออกมางัดปิดงัดออกมาก่อนงัดออกมาก่อน สวย
สวิง
มันมีอีก ไงของดีอะ สวิงมันตื้นอะ ลากเข้ามา น้ำลากเข้ามา
เย็นดี
น้ำต้องลากเข้ามา
ขอสักลูกมัน
2 โล เกือบ3ได้เอ้ย ต้องเรียนให้ได้ตลอด
เออสวยปะ อื้อหือ อื้อหือ อยู่แล้ว อยู่แล้ว หืม
มันต้องมีตัวใหญ่
เป็นไกด์ให้ที
สวิงแม่งเล็กสวิงมันตื้นไม่ใช่หรอ
ช้อนหางช้อนหาง
ย้อนย้อน
นั่นแล้ว
วิ่งแม่งตื้น
เดี๋ยวหลุดเนี่ย จะหลุดแล้วเนี่ย yes
3 โลกว่า
อ้วนๆเลยอ่ะ เดี๋ยว ดันลง
กี่ปอนด์ ประมาณ
8 ปอนด์9 ปอนด์9 ปอนด์
4 โล
4 โลกว่า
โล
เหม็นคาวครับเหม็นคาว เหม็นคาวครับเหม็นคาว อยู่แล้ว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  อยู่แล้วครับผมอยู่แล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้ว หุยหุยหุย
โดดจุ๊บโดดจุ๊บ
ฮะ
โดดจุ๊บ
โอ้โห นะถ่ายรูปปลาทูหน่อยได้ปะ ฮะ เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ยอย่าดิ
โคตรดี
แรงดีหรือว่าน้ำไม่มีกำลัง
โอ้โหใจเดียวกันเลย
การปล่อยกันนะครับ ครับ บุบน้ำยัง ไม่บุบวะ
ปล่อยในสวิงก็ได้เอาพาในสวิง
อ่ะสวิงมาสวิง นี่เลย ไปหนึ่ง อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ บึบยัง ปุ๊บแล้ว พร้อมยังพร้อมให้มันออกเองนะ โอเค อีกตัวตัวเล็ก เรียบร้อย ตุ๊บ เชี่ยเหยื่อหายไปเลย นี่อันนี้ยังมาลุยได้ไง เฮ้ย
ดูในน้ำตรงนี้
แต่ก็ใหญ่ เดินหน้าหน่อยเดินหน้า
เรียบ ตึง
ใหญ่ปะ
อ๋อได้3 โล เพิ่งรู้ตัวเหรอ
เฮ้ยไม่เล็กนะ3 โล
น่าจะกว่า
เฮ้ย
ใหญ่เลย ใหญ่อีกแล้ว โอ้ยแม่งดูดมิดเลย
อันตัวที่7แล้วนะ ที่7ที่8แล้วนะ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำก่อน ปุ๊บน้ำ
มันนี่แล้วมันขยับแล้วเมื่อกี้ปล่อย เขย่าเขย่ามันเลย
โอเคเปล่า กระพือปีกก่อน
ว่ายแล้ว